เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยอยู่กับผมเองครับ Cee Zaa และวันนี้เราอยู่ในเกม Brawl Stars นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคและประสบการณ์การเล่นอีกเช่นเคยครับแต่จะเป็นอีเวนต์น็อกเอาท์ครับสำหรับวันนี้ว่าเล่นยังไงให้มีอัตราการเล่นเนี่ยเหยียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งเลยนะครับนะเรียกได้ว่าอัตราการแพ้น้อยมากๆครับไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย อย่างแรกสิ่งที่คุณควรรู้นั่นก็คือเงื่อนไขและกฎกติกาการเล่นของอีเวนต์นี้นั่นเองนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ครับจะเป็นการแข่งแบบ สาม วี สาม ครับชนะ สอง ใน สาม เป็นอันจบเกมทันทีอัตราการเสมอมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับตายแล้วไม่มีเกิดใหม่ครับเพราะฉะนั้นการเลือกตัวละครหรือว่าการวางตำแหน่งจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ การเลือกตัวละครหรือการวางตำแหน่งที่ดีนั้นคุณควรแบ่งออกเป็น สาม ตำแหน่งและ สาม ตัวละครดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ครับสายแท้งที่เป็นตัวตีใกล้ครับเพื่อใช้ในการหลอยศัตรูจากทางด้านหลังนั่นเองนะครับสองฮะตัวโยนหรือว่าตัว support เพื่อร่วมทีมครับคุณจะใช้ในการโซนหรือว่าการ support เพื่อนร่วมทีมที่เป็นตัวตีใกล้หรือเป็นตัวตีไกลอีกหนึ่งตัวก็ได้เช่นกันนะและสามครับตัวละครที่เป็นตัวตีไกลครับแต่การเลือกตัวตีไกลคุณก็ต้องดูด่านด้วยเช่นกันนะครับถ้าเป็นด่านแบบนี้เนี่ยคุณหยิบไพเพอร์ไปก็อาจจะไม่เหมาะครับทำให้เก็บเกียร์ท่าไม่ตายได้ค่อนข้างยากเราต้องใช้ท่าไม่ตายในการเปิดทางให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยเช่นกันนะครับในกรณีบางครั้งนะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเอาริโคโคหรือบล็อกที่มี skill เปิดทางได้ตั้งแต่ตอนแรกจะดีกว่านะครับนะโอเคครับวิธีการเล่นคร่าวๆก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูครับณที่นี้ผมจะหยิบตัวละครริโคไปก็แล้วกันนะครับ โอเคครับผมได้คู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการวางตำแหน่งนะครับนะอ่ะถ้าวางตำแหน่งแบบนี้คือผิดนะครับนะคือเพื่อนมาออกันอยู่จุดเดียวอันนี้คือผิดเห็นไหมฮะ ฝั่งซ้ายสุดเนี่ยเขาจะเข้ามาได้นะครับนะการเล่นแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ คือเราต้องกระจายตำแหน่งกันครับเป็นซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางนะครับนะ โอเคผมต้องช่วยเพื่อนร่วมทีมแป๊บนึงครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วเก็บไปหนึ่งครับ โอเคเก็บไปอีกหนึ่งครับ ถ้าเราวางตำแหน่งแบบนี้จะทำให้เราเล่นยากครับ เดี๋ยวผมต้องต้อนเจ้าตัวแพมไปให้เพื่อนนะครับ โอเคเพื่อนยิงเอา <laughs> เพื่อนยิงติดเออโอเคคุณผู้ชม อ่ะเห็นไหมเพื่อนมาออกกันอยู่จุดเดียวแบบนี้อันนี้คือไม่ถูกต้องนะครับนะมันทำให้เราเล่นยากคุณผู้ชม เนี่ยเห็นไหมฮะเขาเก็บเขาเก็บได้ละ โอเค ผมหนีมาก่อนครับ รอ เอช พี เด้งแป๊บหนึ่งครับ อ่ะ เออเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคจบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราลองไปต่ออีกสักตาหนึ่งก็แล้วกันนะครับนะ มาครับได้คู่เป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมฝั่งนั้นมีไดโนไมต์ด้วยฝั่งเราตัวโยนสองตัวแบบนี้เล่นยากมากผมบอกเลย คือโอกาสแพ้มีสูงมากนะครับนะอ่าแต่กระจายตำแหน่งได้อยู่นะครับนะเล่นกระจายตำแหน่งแบบนี้ เป็นการวางตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับต้องวางแบบนี้นะอ่ะ โอเคเรียบร้อย ไดโนไมต์ฝั่งนั้นตายไปแล้วทีนี้เราก็ยิง support เพื่อนไปครับ ช่วยเพื่อนอ่ะโอเคคือตอนแรกวางตำแหน่งถูกนะครับนะ เราต้องเล่นแบบนี้แหละกระจายตำแหน่งกันไม่ใช่มาออกันอยู่จุดเดียวเนี่ยผมจะได้ยิงได้ไง โอเคเรียบร้อย ระวังระวังระวังเนี่ยฮะเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว โอเคเรียบร้อยครับผมสวยมากนะครับนะแต่ว่าเล่นยากตัวละครเพื่อนเลือกมาแบบนี้ไงคือจับคู่เจอตัวโยนสองตัวครับคุณผู้ชมทำให้เล่นยากนะ การเลือกตัวละครที่ดีแบบที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ควรมีสามตัวละครหลักๆก็คือเป็นสายแท้งตีไกลแล้วก็ตัวโยนหรือว่าเป็น support นั่นเองนะครับ โอเคดาลีนจะมาหลอยเนี่ยเห็นไหมฮะคือเขาจุกได้สบายเลยคือตำแหน่งตัวละครเพื่อนไม่ได้ไงครับเขาจุกได้สบายผมต้องมาช่วยยิง support ไงแต่ถ้าเพื่อนเปลี่ยนเป็นเอ่อตัวตีใกล้อีกตัวนึงอะไรแบบนี้ก็จะเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับนะโอเคครับสำหรับเทคนิคการเลือกตัวละครและการเล่นนะครับอีเวนต์นี้ไม่มีอะไรมากนะครับแบบที่ผมพูดไปนั่นเองนะครับนะเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับนะถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือว่ากด dislike ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มันดีไม่พอนะครับโอเคครับส่วนคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย